สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 และ บริษัทกันตนา เต็มใจเสนอ คดีเด็ด
คดีนี้ตำรวจกับตำรวจเจอต่อหน้าต่อตา มีเถียง เถียงยังไง ไปดู
คุณตำรวจคนนี้เขาทำงานอยู่ครับ ส่วนนายคนนี้เขาเป็นโจรวิ่งราว แต่แกเป็นโจรที่ประหลาดมากครับ รอเหยื่ออยู่หน้าตำรวจนี่เอง พอกระชากกระเป๋าได้ แกก็วิ่งตรงรี่เข้าหาตำรวจซะอีกด้วย ตำรวจจราจรตอนได้ยินเสียงคนร้องให้ช่วย ก็เตรียมจะวิ่งจับคนร้าย แต่ยังไม่ได้ขยับตัวเลยครับ เจ้าโจรก็วิ่งเข้ามาหา ตำรวจเองก็งง จะว่าโจรมองไม่เห็นตำรวจก็ไม่น่าใช่ เพราะตาต่อตาก็จ้องมองกันอยู่ พอโจรมาถึง ตำรวจก็คว้าตัวเอาไว้ทั้งๆที่งงๆนั่นแหละครับ
เฮ้ย อะไรอะพี่
คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าโจรเขาวิ่งมาหาตำรวจทำไม มาดูกันครับ
พี่จับผมได้ไงเนี่ย
ทำไมจับไม่ได้วะ
พี่จับผมไม่ได้พี่ พี่ไม่มีสิทธิ์จับผมเลยอะ
แล้วทำไมตำรวจจับไม่ได้ทำไมล่ะตำรวจ
พี่เป็นตำรวจจราจรอะพี่มีหน้าที่โบกรถนะครับ คดีอย่างผมอะต้องเป็นสายตรวจ ต้องเป็นสายตรวจ ถ้าพี่จับได้นะ ผมไม่โง่วิ่งมาหาพี่หรอก ผมวิ่งทางอื่นโน่น
นี่ครับเหตุผลของแก ก็พี่เป็นตำรวจจราจร จะมาจับคดีชิงทรัพย์ไม่ได้ โบกรถอย่างเดียว พี่จะจับผมต้องสายตรวจ โอ้ยแบบนี้ก็มีด้วย แต่มาดูมุกของคุณตำรวจดีกว่าครับ เด็ดกว่า
เฮ้ยพี่แล้วจับ จับไม่ได้แล้วจับผมทำไมอะพี่ จับไม่ ก็บอกว่าจับไม่ได้พี่ จับไม่ได้
เดี๋ยวพี่จะพาฝากเพื่อนพี่ เพื่อนพี่เป็นสายตรวจ จับได้หรือเปล่า แกบอกว่าแกจับได้ เพราะแกจะจับไปฝากเพื่อนแกที่เป็นสายตรวจ ทีนี้ก็จับได้แล้วใช่ไหม โจรแบบนี้ก็ต้องเจอตำรวจแบบนี้แหละครับ มันถึงจะสมน้ำสมเนื้อกัน แต่โจรแกยังไม่ยอม มาฟังแกต่ออีกสักหน่อยดีกว่า
โอ้พี่ จะดีเหรอพี่
ดีเลย
ไม่ ผมว่าไม่ดีหรอกมั้ง เออ เพื่อนพี่เป็นสายตรวจ ผมว่าซื้ออย่างอื่นไปฝากเขาดีกว่ามั้ง ผมว่าซื้ออย่างอื่นไปฝากเขาดีกว่ามั้ง พี่ ไม่ดีหรอกผมว่า จะดีเหรอ
ไปไปไป ดีสิน้อง คนร้ายแบบเนี้ยเพื่อนพี่น่ะชอบ
การจับตำรวจแบบนี้ทำไม่ได้หรอก ถ้าจะจับจริงๆ ต้องเป็นสายตรวจเท่านั้น ถึงจะถูก
ใครมีเรื่องดี ใครมีเรื่องเด็ด ส่งมาให้เราดูที่รายการคดีเด็ด ตู้ ปณ. 2 ปณฝ. บึงทองหลาง กรุงเทพ 10242